สวัสดีครับมื้อนี้เนาะครับบริษัทช้างทองนะครับได้มาส่งเครื่องหยอดเข่านะครับเป็นรุ่นช้างเงินนะครับสี่ถังแปดแถวนะครับ อันนี้ก็ได้ลงเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่บ้านกูกาสิงห์ครับตำบลกูกาสิงห์ครับอำเภอเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อนะครับทั้งสองท่านนะครับอ่า เพิ่นก็เป็นลูกค้าเก่านะครับเพิ่นว่าหากระซื้อมากคือกันอันนี้ครับ ว่าหยอดแล้วได้ดีเนาะครับ ก็เลยอ่า สั่งจากร้าน จากบริษัทช้างทองนะครับตัวนี้ครับช้างเงินนะครับใส่ครับ รถ แอล ซี เจ็ด นะครับนี่ครับ ลงเรียบร้อยครับทำการประกอบคัดท้ายให้ทั้ง คุณพ่อเพิ่นเนาะครับ นี่ครับ พร้อมกับแนะนำวิธีใส่ครับผมวิธีบำรุงรักษาให้กับ ทั้งคุณพ่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นการเซ็นรับสินค้าและทำการโอนเงินนะครับสำหรับคุณพ่อเพิ่นก็ได้จ่ายเงินล่วงหน้านะครับอันนี้คนส่งได้มาส่งอย่างเดียวครับนี่ครับ ครับลงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หากลูกค้าท่านใดครับผม สนใจเครื่องมือการเกษตรครับ บริษัทช้างทองตั้งอยู่บ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ช่องทางการติดต่อครับผม เบอร์โทรครับศูนย์ หก สี่ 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 ห้า สี่ หก เก้า เก้าครับผม อ่าช่องทางที่สองไปทางไลน์นะครับไปพิมพ์คำว่าแอดก่อนครับ แอด ซี ที เค เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์น้อยนะครับ เพื่อจะได้เข้ามาสอบถามตัวสินค้าหรือตัวราคานะครับ ก่อนนำไปกับ ไปเป็นข้อมูลนะครับ ศึกษาแล้วก็ เตรียมพร้อมครับกับ ขึ้นมาซื้อสินค้ากับบริษัทช้างทองนะครับหรือว่าลูกค้านะครับที่สะดวกนะครับ อ่าเข้าไปดูในอ่าโทรศัพท์นะครับ ดูใน YouTube นะครับจะมีการรีวิวตัวตัวสินค้าหรือตัวราคานะครับ ครับ อ่า เฮาทำเกษตรกรนะครับเฮาก็ต้องศึกษาครับตัวสินค้า อ่าตัวอุปกรณ์นะครับให้แน่ใจก่อนนะครับก่อนจะซื้อสินค้านะครับ สำหรับลูกค้าทั้งเกษตรวิสัยนี่หลายอยู่ครับช่วงนี้ครับ ครับต่อขอบคุณลูกค้าครับทั้งเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่อุดหนุนทำบริษัทช้างทองครับผมขอบคุณครับ